สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากัน <laughs> สื่อนี่ก็กลับมาก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ลาวพัฒนาวันศุกร์ บอบอกันล่าง บนกันล่าง จำวันที่ ยี่สิบสาม ทับห้าทับหกแปด เราจะโยนดูที่สอง สาม เจ็ด เก้า สี่ เก้าบวกกันสองครั้ง ร้อยสองครั้ง สิบสองครั้ง บวกเก้าคงที่เอาสูตรง่ายๆก็คือเก้าบวกเก้า เจ็ดสองสิบสี่ เก้าสองเป็นแปด บวกเก้าคงที่ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกเป็นหนึ่งแต้มเก้า เก้าบวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม จับคู่กันก็คือแปด หนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ถ้าถ้าตัดสามออกก็เหลือสี่หางแต่กันไว้เนาะ กันผิด กันผิด กันพลาด หกหาง หกชุด เลขออกไปที่เก้า หนึ่ง หลักร้อยเราเอาใส่แสนเลย ศูนย์หนึ่ง สองสาม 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 เก้า ศูนย์ สองสามสี่ สี่แทนเก้า เก้าแทนสี่ ศูนย์แทนห้า สองสามสี่ห้า โอเค ศูนย์ที่ศูนย์ เอาศูนย์มาเลยก็คือศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์กับสอง สองเก้าหนึ่ง สองหาง ใช้หลักแสนกับหลักหมื่นจับคู่กัน ต่อมาเลขที่ออกก็คือ ห้าหก ห้าหก สี่ศูนย์ เก้าหนึ่ง เราใช้สิบบวกกันสองครั้ง ร้อยสองครั้ง สิบสองครั้ง บวกเก้าคงที่ เก้าบวกเก้า เท่ากับแปดเก้าอีก เหมือนกันกับตัวบนเลย ศูนย์ คูณศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ เก้าบวกเก้าได้แปด บวกเก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด เจ็ดแปดเก้า จับคู่กันก็คือแปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า มาทั้งสองบนล่างเลย หลักร้อยของเราก็หาเอาจาก หลักแสน หาเอาจากหลักแสนก็คือ ห้าหกเจ็ดแปด หกเจ็ด สามสี่ หกเจ็ดสามสี่ ส่วนที่เจ็ด หกกับเจ็ด ชนมาที่หกกับเจ็ดนะคะ ก็คือหก แปดเก้า เจ็ดแปดเก้า หาหลักร้อยจาก แสนกับหมื่น เลขออกไปที่ แปดเก้า เจ็ดแปดเก้า ได้ล่างพร้อม สูตรนี้มาล่างด้วย เก้าหนึ่ง เลขออกไปที่เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า เหมือนเดิม บวกเก้าคงที่ แปดบวกแปด เป็นสิบหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ แปดสองสิบหก บวกเก้า เก้า สี่บวกหกเป็นสิบบวกเก้าเป็นสิบเก้าได้เก้า ศูนย์หนึ่ง จับคู่ก็คือหกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง หลักร้อยเราก็ใช้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ ห้า ชนมาที่เจ็ดแปดนะคะ ชนที่เจ็ดกับแปดหลักร้อยเอาเจ็ดกับแปดเลยว่า หกเจ็ด หกเก้า หกแปดไม่มี มีแต่ หกเก้าเก้าหก หนึ่งชนที่หนึ่ง ชนที่แปดกับหนึ่ง จะมาตัวไหน แปด แปด สี่ เก้าหก เอาไปที่เก้าหกนะ เจ็ดเก้าหก แปดเก้าหกเหลืออีกสองหาง เมื่อวานนี้มันจะมาที่หนึ่งเจ็ดนะ หนึ่งเจ็ด แปดหก หกแปด ไปที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้าหก <laughs> สี่หางหนึ่งเจ็ดเก้าหก หนึ่งเจ็ดเก้าหก หลักร้อยก็ใส่แล้ว เอาไป ส่วนบนล่างซะเนาะ แปดเก้าหก มันจะมาแปดปุ้นเปลี่ยน หลักร้อยมันชน ชนก็มาบางทีก็ไม่มาเลยจ้ะ ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า